ครับผมครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผม วันนี้จะพาชี้แนะวิธีการซ่อมเครื่องซักผ้า ของยี่ห้อ samsung อาการของมันคือยังไม่ได้เปิดเครื่องเลยน้ำไหลเข้าเลยอะไรเสียมันเป็นเพราะอะไรช่างหรือไม่ก็เปิดเครื่องแล้วน้ำไหลเข้าเลยมันก็มีอีกแบบหนึ่งเปิดแล้วดังตืดแต่น้ำไม่เข้าอะไรเสียอ่าครับผมแล้วก็บางทีเปิดแล้วน้ำไม่เข้าไหลมันก็ดูอีกแบบหนึ่งมันมีหลายต้องแยกแยะนะครับผมว่าอาการของมันว่าน้ำเข้า ก่อนเลยหรือน้ำเปิดเครื่องแล้วน้ำพุ่งไหลเข้าไฟไม่ออกจากโซลีนอยด์น้ำน้ำเข้ามาถึงตัวนี้ครับผมเขาเรียกว่าโซลีนอยด์น้ำเข้า ภาษาบ้านๆเราก็วาล์วน้ำเข้านะครับผมเพราะว่ามันไม่ไม่มีน้ำเข้าไปเลยคือตัวนี้เสียได้ก็เป็นไปได้มันก็มีทำให้เสียได้ถ้าเกิดว่าไฟไม่ออกมานี่เลยมันก็มีตัวที่ทำให้เสียได้ก็มีนะครับคือยกตัวอย่างง่ายๆว่าที่ทำให้ตัวนี้เสียได้ก็คือเขาเรียกว่าในโปรแกรมของมันนะครับ มันก็จะมีผมถอดไปแล้วนะครับผมเพื่อการไม่ให้เสียเวลานะครับผมนี่เขาก็ผมก็ได้ซ่อมไปแล้วนะครับผมนี่เขาเรียกตัวนี้ครับเจ้าไดแอก ไดแอกน้ำเข้าตัวนี้ถ้ามันเสีย มันจะไม่จ่ายไฟออกไปนู่นนะครับหน้าตามันนี่ครับผม ก็ตัวนึงก็ไม่กี่บาทนะครับผมหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับผมซื้อเป็นแหนบเลยครับผมมันจะอยู่ตำแหน่งนี้ของเครื่องซักผ้าsamsungนะครับมันจะอยู่ตำแหน่งนี้แต่ตรงนี้ผมเขาทำลายเขาซ่อมมาแล้วเขาแกะลายมาเละเทะครับผม มันจะอยู่อย่างนี้ครับมันจะใช้แค่สองขาด้านบนเป็นกาวครับ ด้านกลางก็ ก็กาวธรรมดาและซ้ายขวามันจะมีลายต่อเราก็ต่อเข้าไปครับผมคือมันเสียบางทีมันจะแตก บางทีมันก็ขาดไปเฉยๆมันจะไม่สั่งงานเข้าไปนู่นแล้วครับผมไปหาวาล์วน้ำเข้าครับผมนั่นคืออาการ คือเคลียร์แล้วน้ำไม่เข้าหมายถึงว่าไฟตรงนี้มันไม่ออกไปจ่ายเข้าไปหาโซลีนอยด์ตรงนี้หรือวาล์วน้ำเข้าแบบบ้านๆเรานะครับผมตือตรวจเช็คเบื้องต้นที่ว่า อยากรู้ว่าอยากรู้ว่ามันเข้าหรือไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะบอกให้นะครับ แต่ตอนนี้ช่างหนูเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วตอนนี้น้ำมันเข้าแล้วครับผมก่อนที่มานั้นน้ำมันไม่เข้าเครื่องครับผมมันเสียทั้งวาล์วเสียทั้งตัวนี้เขาเรียกว่าไดแอกน้ำเข้าของsamsungนะครับผมของยี่ห้อsamsungสังเกตดูง่ายๆนะครับผมตำแหน่งของมันก็จะอยู่ตรงนี้ ที่ที่จะผ่าทำผ่าซ่อมนะครับผมดูตรงนี้ชุบท่านก็ต้องพลิกฝั่งนี้มาแล้วผ่า นะครับผมผ่าลายออกมานี่แหละครับมันจะอยู่ใกล้ๆกันตรงตรงตำแหน่งของตัวนี้ครับของยี่ห้อsamsungผ่าดูท่านก็จะเจอตัวนี้ครับบางรุ่นมีวาล์วคู่มันก็จะมีสองสองตัวอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผมง่ายๆรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมดูตำแหน่งนี้ ง่ายๆครับผมเราพลิกกลับข้างมา นี่ครับก็ผ่าตรงนี้เจอแต่เราก็จะเจอไดแอกสาเหตุที่ว่าสำหรับช่างใหม่นะครับสำหรับช่างที่มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วก็ทำได้อยู่แล้วครับผมช่างใหม่ไม่รู้ว่าช่างหนูเปลี่ยนไดแอกเปลี่ยนตรงไหนมันอยู่ตรงไหนครับผมของยี่ห้อsamsungนะครับพลิกกลับมาแล้วผ่าตรงนี้ครับ ใช้ความร้อนสักหน่อยครับหรือหัวแรงแหลมๆก็จิ้มแล้วก็แงะออกมาครับก็จะเห็นนะครับเห็นไดแอกอยู่สองตัวตรงนี้ บางรุ่นก็มีตัวเดียวนะครับเพราะถ้ามีวาล์วเดียวก็จะมีตัวเดียวถ้ามีสองวาล์วผ้านุ่มด้วยก็จะมีสอง สองอันนะครับผมคืออันดับแรกจะเช็คง่ายๆแต่หนูทำแล้วเดี๋ยวจะดุช่างหนูจะเสียบปลั๊กให้ดูว่าเช็คไงว่า solenoid ไฟมานี่หรือยังครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะ เสียบปลั๊กให้ดูครับนี่ช่างหนูซ่อมไปแล้วครับผม เสียบปลั๊กนะครับสำหรับช่างมันบ้าน หาทำได้ครับผมบอกว่าสาเหตุที่น้ำไม่เข้าเราเช็คดูก่อนว่าไฟมันไปนู่นหรือเปล่าครับผม กดนี้นะครับ กดดีชุบแล้วกด ตัวตั้งค่าน้ำมันจะไปปื๊ดโอเคแล้วก็จับนี่ดูนะครับผมเนี่ยได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยวนะครับ พอไม่มีน้ำโอเคนะครับอ่าครับเดี๋ยวผมจะต่อสายน้ำเข้าไปนะก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากเราเปลี่ยนใหม่แล้วเราซ่อมไดแอกเรียบร้อยแล้วน่าจะสมบูรณ์แบบนะครับผมอ่าครับผมเปิดน้ำมานะครับผม ก็ทำอะไรระวังนะครับฟืนไฟครับหนูนับย้ำจังเลยนะครับผม เปิดนะครับแล้วกดสตาร์ทเลยนะครับผม ดูนะครับ ถ้าไฟเข้าไปนี่แล้ววาล์วจะทำงานทันทีครับผม อ่าเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้ามุดเรายังไม่ต่อน้ำมาเราสามารถจับได้นะครับผมมันจะสั่นมือตื้อๆหน่อยนะครับผม แบบบ้านๆถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าไฟมาไม่มา ครับผมก็มีตรงนี้ครับผมก็หลอดไฟนะครับน่าแล้วดึงนี้ออกมาหน่อยหนึ่งนะครับผม ดึงออกมาหน่อยให้เห็นเห็นขาสองขาเลยครับแล้วก็หลอดไฟจี้เข้าไปนะครับผมหลอดไฟบ้านธรรมดาเราเนี่ยครับ แตะไปเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับหลอดไฟติด ครับผมแต่ถ้าเกิด solenoid มันเสียไอ้ไดแอกตรงนี้มันเสีย ไฟก็ไม่มาตรงนี้ที่ทางหนูเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นทางหนูเช็คแล้วไฟไม่มานี่ครับผมก็คือไดแอกตัวนั้นมันเสียที่ของของโปรแกรมของ samsung นะครับผมเห็นไหมครับแตะแบบนี้นะครับบ้านๆนะครับระวังขบวนไฟนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับผมในกรณีที่ว่า ยังไม่ทันเปิดเครื่องเลยน้ำไหลเข้าเลย ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับถ้ายังไม่เปิดเครื่องยังอะไรยังไม่อะไรทั้งสิ้นเนี่ย ให้เปลี่ยนตรงนี้ทันทีครับตัวนี้น้ำเข้าหรือวาล์วน้ำเข้าเนี่ยครับคือมันเสียครับผมถ้าเกิดว่า เราเปิดเครื่องชุบน้ำเข้าเลยยังไม่ทันเปิดน้ำเข้าเลยขอโทษนะครับเปลี่ยนเลยเลยครับง่ายๆครับผมวิธีการตรวจเช็คตรวจซ่อมของเครื่องซักผ้า samsung ง่ายๆอาการน้ำไม่เข้าครับผมก็ช่างหนูขอ จบเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับ ครับง่ายๆถ้าน้ำไม่เข้า ก็ตรวจเช็คไฟดูก่อนถ้าเข้า เราก็ดูว่าถ้าเกิดไม่ไหลเข้าก็แสดงว่ามันก็เสียเหมือนกัน เปลี่ยนวาล์วได้เลยถ้ามีไฟมาขอให้เปลี่ยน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 วาล์วทันที โอเค